มหาวิทยาลัยชื่อดังของเขมรใช้ภาพพระโคไทยใน Google โดยไม่ได้กังวลกับปัญหากฎหมายลิขสิทธิ์แต่กลัวขายหน้ากลัวเสียหน้ากลัวถูกต่อว่าจากคนไทยมากกว่าเลยต้องเปลี่ยนกลับมาใช้รูปภาพพระโคของประเทศตนเอง สวัสดีครับพบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหวต่อเนื่องมาจากพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญหรือพระราชพิธีแรกนาในเมืองไทยพระราชพิธีนี้จัดไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับส่วนในกัมพูชาก็มีพระราชพิธีนี้เช่นเดียวกันเพิ่งจัดไปเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี้เองเรียกได้ว่าไทยมีอะไรเขมรก็มีเหมือนกันแต่จะทำตามหลังไทยเสมอพระโคที่ใช้ในพระราชพิธีของไทยเราจะเป็นพันธุ์ขาวลำพูนซึ่งมีสีขาวตลอดทั้งลำตัวในส่วนของประเทศกัมพูชาจะใช้สีเข้มซึ่งแตกต่างกันอย่างชัดเจนแต่มหาวิทยาลัยของกัมพูชากลับใช้ภาพพระโคของไทยใน Google มาทำเป็นโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์พระราชพิธีนี้ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดข้อผิดพลาดเพราะพระโคไทยกับเขมรแตกต่างกันอย่างชัดเจนและนี่คือผลงานระดับมหาวิทยาลัยชื่อดังของเขมรถึงแม้ภายหลังจะทำการแก้ไขกลับมาใช้ภาพพระโคของประเทศตนเองแล้วก็ตามแต่ความบกพร่องนี้ก็เป็น digital footprint ยังวนเวียนอยู่ในโลกเสมือนอีกนานแสนนานข้อผิดพลาดนี้เป็นผลงานระดับมหาวิทยาลัยจึงมีการวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งคนไทยและคนเขมรในช่วงแรกนี้เราไปฟังความคิดเห็นของชาวเขมรเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูครับความคิดเห็นแรกแสดงความลังเลใจโดยบอกว่าคุณจะหัวเราะหรือร้องไห้ก็ได้ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าครั้งนี้เพื่อนบ้านดูถูกอีกแล้วคอมเมนต์ถัดไปมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับการแชร์ข้อมูลว่าหยุดแชร์เข้าถึงเขาได้กำไรเขาจะลดค่าเรามากกว่าเดิมเพราะเราโอบกอดกันไม่เป็นครับยังไงก็คงไม่ทันแล้วล่ะข้อผิดพลาดของมหาลัยนี้ได้ถูกแชร์ลงไปบนโลกออนไลน์แล้วมันก็คงจะวนเวียนอยู่อีกนานแสนนานความคิดเห็นต่อไปยังคงเชื่อว่าแก้ไขได้โดยเขาบอกไว้แบบนี้ครับโรงเรียนยกเลิกเราสามารถส่งให้ผู้บริหารทำการแก้ไขได้คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าถ้าช้าไปช่วยแนะนำหน่อยเขาลบแล้วทำไมต้องแคปหน้าจออีกอยากให้คนไทยเห็นหรือว่าไง ทำไมคุณถึงทำขายหน้าเพื่อผลประโยชน์ เขตวิจารณ์กันเป็นสาธารณะ ก้าวหน้าไปเถอะ ถ้าเขมรมากกว่าเขมร ครับ จะงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้ Google แปลภาษา ก็น่าจะประมาณว่า เป็นการต่อว่าชาวเขมรด้วยกันที่แคปหน้าจอข้อผิดพลาดนี้ไว้ กลัวคนไทยเห็นและโดนวิพากษ์วิจารณ์จากคนไทย ยังไงยังไงมันก็คงไม่ทันแล้วล่ะใช่ไหมครับ คอมเมนต์นี้มีการตอบกลับว่าไม่มีภาพหน้าจอ อาจมีบางคนบอกฉันต้องการสปอย หรือจัดการให้โลกได้เห็นผลงานของเด็กเขมร และมีอีกคอมเมนต์มาตอบกลับเพิ่มเติมว่า เรื่องใหญ่ไม่เล็ก ใหญ่ทั้งโรงเรียน แต่ขาดทรัพยากรทางปัญญา ความคิดเห็นต่อไปมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า โรงเรียนนี้เป็นที่ที่ฉันเห็นการออกแบบ มีแต่นำรูปมาจากประเทศไทย ฉันไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไร ครับ จากข้อมูลของชาวเขมรคนนี้ แสดงให้เราเห็นว่ามหาวิทยาลัยนี้เคยใช้รูปภาพอะไรต่อมีอะไรของประเทศไทยมาแล้ว มุมมองต่อไปมาโพสต์ด้วยประโยคสั้นๆว่า คนไทยจะโพสต์ด่า มีคอมเมนต์ตอบกลับมุมมองนี้ว่า หนีไม่พ้นสายตาของพวกเขา เดี๋ยวจะโพสต์ประชดแบบเต็มๆ เตรียมตัวให้พร้อม ครับ คอมเมนต์นี้เหมือนจะรู้ชะตากรรมเลยนะครับ คงกลัวทัวร์ลงจากชาวเน็ตไทยของเรา คงจะประมาณนั้นนั่นแหละครับ และมีอีกคอมเมนต์มาตอบกลับเพิ่มเติมว่า ไม่มีใครขายหน้าเรา นอกจากเราการศึกษายังอ่อนแอมาก ความคิดเห็นต่อไปเข้ามาแสดงความรับผิดชอบโดยบอกว่า ขอโทษ ขอโทษ ขออภัยด้วย รีบโพสต์ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นคนที่ทำโปสเตอร์ที่มีข้อผิดพลาดนี้หรือไม่นะครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าช่างน่าละอายชั้นนำของชาติ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าทำไมเอาวัวไทยขาวๆมาแบบนี้ ต่อไปเป็นความคิดเห็นปิดท้ายของชาวเขมรในคลิปนี้นะครับ เหมือนจะเป็นการปัดความรับผิดชอบไปให้ผู้บริหาร โดยเขาแสดงความเห็นไว้แบบนี้ครับ กรุณาอย่าโทษ หรือโทษแต่ผู้ออกแบบ และผู้จัดการเพจ แต่ที่ผิดจริงคือผู้ที่อยู่เบื้องบน การที่ผู้มีอำนาจ ไม่โอเค คิดว่าเขาจะกล้าโพสต์ไหม เชื่อเถอะว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่จะตรวจสอบ ทำไมยังมีความผิดพลาด หรือปกติหรือ ครับ นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของชาวเขมร ซึ่งเพจอาเซียนมองไทย เจอข้อผิดพลาดนี้ในเพจชาวเขมรเลยนำมาแชร์ต่อครับ สำหรับประเด็นนี้ แอดมินเพจอาเซียนมองไทยได้ขึ้นแคปชั่นว่า ตราบใดที่คนในชาติยังไม่ตระหนักเรื่องลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญา ก็ไม่มีทางที่จะก้าวสู่ประเทศพัฒนาแล้วได้ เอาละครับ ทีนี้เราไปฟังมุมมองของพี่น้องชาวไทย โดยคอมเมนต์แรกแสดงความคิดเห็นว่า นี่ขนาดหน่วยงานระดับมหาวิทยาลัยนะ digital footprint นี่จะเป็นตราบาปให้หน่วยงานและประเทศนี้ไปตลอดกาล คอมเมนต์ถัดไปบอกว่าเขมรก๊อปปี้ทุกอย่าง แต่ใช้วัวสีน้ำตาล ไม่มีพระโคลักษณะงดงามสีขาวโพลน ทั้งตัวแบบของไทย มุมมองต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าจริงๆไทยเองก็ยังไม่ค่อยให้ความสำคัญกับทรัพย์สินทางปัญญาแต่มีกฎหมายมาควบคุมและเจ้าของผลงานก็พร้อมที่จะฟ้องค่อนข้างพัฒนาขึ้นพอสมควรเลยแต่ของเขมรนี่ดูแล้วไม่น่ามีกฎหมายควบคุมมีคอมเมนต์ตอบกลับมุมมองนี้ว่าแต่ถ้าตอนเราโดนเอามานั่งบ่นกันเราต้องเอาจริงก็ต้องให้เจ้าของผลงานฟ้องเองเขาจะฟ้องหรือเปล่ามุมมองถัดไปบอกว่าอันนี้สมควรที่จะทำให้ทั่วโลกรับรู้มากๆคือเขาไม่อายเลยหรือต่อไปเป็นคอมเมนต์ปิดท้ายของคลิปนี้นะครับซึ่งเป็นการแนะนำโดยเขาบอกไว้แบบนี้ครับหน่วยงานไทยเองก็ไม่ออกหนังสือแถลงการหรืออะไรที่ชัดเจนกับเรื่องแบบนี้จนเพื่อนบ้านได้ใจทำไมไม่ร้องสื่อสากลหรือกฎหมายสากลไปเลยส่วนตัวคิดว่าไทยทำได้แต่ดูไทยเฉยๆมีแต่ในโซเชียลที่ลุกเป็นไฟทุกวันครับนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของคนไทยบางส่วนกับกรณีทางมหาวิทยาลัยเขมรนำภาพพระโคไทยใน Google ไปทำโปสเตอร์พระราชพิธีแรกนาเขมรถึงแม้ภายหลังจะมีการเปลี่ยนกลับไปใช้พระโคเขมรแล้วก็ตามคนไทยเรามองว่าข้อผิดพลาดของมหาวิทยาลัยแห่งนี้จะอยู่ในโลกออนไลน์อีกนานสำหรับในเรื่องของลิขสิทธิ์แล้วในเขมรน่าจะไม่มีกฎหมายควบคุมและยังมีการแนะนำให้ไปร้องสื่อหรือกฎหมายสากลรวมถึงการต่อว่าต่อขานพฤติกรรมการก๊อปปี้ของมหาวิทยาลัยเขมรสำหรับความคิดเห็นของชาวเขมรพวกเขามองว่าความผิดพลาดนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะเป็นผลงานในระดับมหาวิทยาลัยต้องช่วยกันปกปิดข้อผิดพลาดด้วยการหยุดแชร์หยุดโพสต์โดยไม่ได้แสดงความกังวลกับปัญหากฎหมายลิขสิทธิ์มากนักหลายคอมเมนต์กลัวว่าคนไทยจะรู้ข้อมูลนี้ทำให้ขายหน้าเสียหน้ากลัวคนไทยโพสต์ต่อว่าหรือพูดง่ายๆว่ากลัวถูกคนไทยด่า มากกว่ากลัวปัญหากฎหมายเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์เป็นวิธีคิดที่พิลึกดีนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันรวบรวมมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับมีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศบางความคิดเห็นอาจจะสื่อความหมายได้คลาดเคลื่อนไปก็ต้องกราบขออภัยและสำหรับคอมเมนต์ที่มีคำพูดไม่สุภาพหรือใช้ถ้อยคำที่รุนแรงต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับการนำเสนอนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ